เจริญสุขทุกคน ธรรมะยามเช้าอีก ตามเคยเนาะ <coughs> คลิปที่แล้วเราได้ บอกว่าให้การเสพธรรมะ เสพครบอะไรก็แล้วแต่ละ <coughs> ขอให้เป็นจริง ถึง ควรจะเสพ ควรจะฟัง ควรจะประพฤติปฏิบัติ ถ้าไม่จริงเราเสียเวลาเปล่า ในการเสพในการกระทำ ในการปฏิบัติ <coughs> วันนี้เรา มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติ ถ้า เราปฏิบัติ ที่ตรงกับ มรรคแปดหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันจะมีสภาวะเกิดขึ้น ใครทำมาก มันก็จะได้มากเกิดขึ้นมาก ใครทำน้อยมันก็จะเกิดขึ้นน้อย ใครไม่ทำ ก็ไม่เกิดและก็ไม่รู้เลย อยู่ที่มืด นะ เกิดมาแล้วเนี่ยเราอยู่ที่มืด คำว่าอยู่ที่มืดเนี่ยมันมืดขนาดไหน <coughs> พระศาสดา เปรียบเทียบหรืออุปมาว่า โลกันตนลิกเนี่ย มืด มืดจน มองหาใครก็ไม่เห็น นะ ทีนี้ ที่มืดกว่าที่โลกันตนลิกเนี่ย อันนี้อันนี้มีพระมีภิกษุถามอยู่นะแต่เราไม่ได้พูดให้เต็ม พระศาสดาก็ตอบว่า มี มีอะไรที่มืดกว่าน่ากลัวกว่านั้น คือ จิตมนุษย์ มืดบอดมาตั้งแต่กำเนิดมืดบอดยิ่งกว่าโลกันตนลิกอีก น่ากลัวกว่าโลกันตนลิกอีก ตรงนี้เราควรทบทวนแล้วก็ สำนึกหรือสำเนียกหรือ ใคร่ควรดูดีๆ ทำไมพระศาสดาถึงพูดขนาดนั้น จิตของเรานะ มืดกว่าจิตของมนุษย์อีก น่ากลัวกว่า เอ้ย มืดกว่าโลกันตนลิกอีก น่ากลัวกว่าโลกันตนลิกเนี่ย เพราะเหตุไร เพราะมืดไม่รู้อริยสัจสี่ เพราะมืดไม่รู้หนทาง ที่เราจะออกจากทุกข์ จากความมืดนั้น มันมืดในระดับไหน มืดกว่าเนี่ย ปัญญา นะปัญญาเราไม่มีเลย เมื่อมันไม่มีปัญญา จักขุหรือวิญญาณมันก็มืด มืดบอดหมดเลย มืดแม้กระทั่งทางโลก อยู่ในโลกนี้ก็อยู่มืดมืดแบบว่า หา ทรัพย์สินเข้าของทองเงินเนี่ยไม่มีเลย หายากเครียดครัดมาก อันนี้คือความมืด ที่น่ากลัว น่ากลัวมาก อืม กลัวเราไม่มี อะไรจะมา ใช้มาสอยมาอยู่มากิน แม้แต่ไร่นารั้วสวนก็ยังไม่มี ไม่มีงานจะทำ ไม่มีปัญญาที่จะหางานทำ ไม่มีปัญญาที่จะทำงานอันไหนมันดี อันไหนมันชั่ว อันไหนมันเลว ดูไม่ออกมองไม่ออก มืดยิ่งกว่ามืดเลย ตรงนี้แหละ พระศาสดาถึงให้ รู้อริยสัจ ก่อน ที่เกิดมาเนี่ย มันถึงจะอยู่รอด ในโลกนี้ มันจะมีปัญญา เห็นความเป็นจริง เห็นสัจจะความจริง ภายในโลกนี้ แล้วจะหาทางออกได้ จากความจน นะ จะมีทรัพย์สินเงินทองได้ ต้องเข้ามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า มันมีหลายนัยยะหลายแง่หลายมุมที่ท่านสอนเอาไว้ อยากรวยทำอย่างไร อยากมีปัญญาทำอย่างไร อยากรวยอยากสวยอยากงามอยากได้อะไรดีๆตามปรารถนาต้องทำอย่างไร พระศาสดาบอกเอาไว้หมด บอกเอาไว้หมดเลย อยู่ที่สัตว์จะทำหรือไม่ทำ จะเอาหรือไม่เอา บอกไว้หมดเลย อยากเป็นเจ้าเป็นนาย อยากรู้ อยากเป็นเศรษฐีมหาศาล คหบดีมหาศาล พระมหาศาลพวกนี้ ท่านบอกเอาไว้หมดเลยหนทาง คือวิธีทำ วิธีทำนั่นแหละ คือถ้าเราทำแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะนำเราไปในเส้นทางนั้น เส้นทางที่เราต้องการ เส้นทางที่เราปรารถนา เส้นทางที่เราอยากได้ มันจะนำไปตรงนั้นเลย ตามปรารถนาเลย อันนี้ไม่เชื่อ ฟังอยู่เฉยๆ หรือไปท่องเอามันไม่ได้นะ ต้องปฏิบัติ สร้างบารมี สร้างบารมีอินทรีย์ของตัวเองขึ้นมา บุญไม่มีบารมีไม่สร้าง ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ ไม่สามารถที่จะได้มาตามปรารถนา ต้องสร้างบารมีของตนเองให้มาก การสร้างบารมีทำอย่างไร คือการปฏิบัตินั่นแหละ คือการฟังธรรม เริ่มขึ้นมาตั้งแต่สัทธานุสารีธรรมานุสารีขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มทำตามพระพุทธเจ้ามาเรื่อยๆ สั่งสมมาเรื่อยๆ อันนี้อยากอยากจะช้าหน่อย ถ้าอยากจะเร็วก็รีบเร่งเลย เร่งเข้าวัดเข้าวาหรือเร่งไปหาศึกษาหาความรู้จากผู้รู้จากบัณฑิต ผู้มีความรู้ในแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแล้วก็มาประพฤติปฏิบัติตาม อย่างนั้นแหละถึงจะได้ ถ้าเราไปรู้เฉยๆไม่ทำก็ได้แค่รู้นะ ต้องทำ รู้ว่าเออฤดูนี้ต้องทำสิ่งนั้นฤดูนั้นต้องทำงานนั้นปลูกนั้นสร้างนั้น เราไม่ทำมันก็ไม่เกิด อันนี้ เราสามารถทำได้ทุกฤดู การปฏิบัติธรรม เพื่อตนเอง เพื่อตนเองนะพึ่งตนพึ่งธรรม คือ นำคำสอนมาประพฤติปฏิบัติ อย่าไป คำสอนเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่ ไม่แนะนำให้ อาจารย์อาจารย์ที่ <coughs> อาจารย์ใดก็แล้วแต่ที่ล่วงไปแล้วก็แล้วแต่ยังมีธรรมะของท่าน อยู่ในโลกนี้อยู่ แม้ตัวท่านจะล่วงไปแล้วเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็อย่าพึ่งไปเชื่อ นะ ไปให้เชื่อคำเดียวคู่เดียวคือธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า ตรงนี้เราเน้นเน้นว่าทำไมถึงเน้น มันไม่เสียเวลาเปล่า แม้เราจะได้ยินได้ฟังแม้เราจะสั่งสมสุตตะไปให้มากก็ยังมีผล ผลดีเกิดให้ ดีกว่าเราจะไม่ฟังอะไรเลย นะ แม้ไม่ได้ทำตามมันก็ยังดี ยังเจริญท่าเดียวไม่ไปทางเสื่อม ตรงนี้ สมควรที่จะนำมา ศึกษาเล่าเรียน หรือ ประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อ เกิดบุญบารมีของตนขึ้นมา มันจะได้ตามปรารถนา ของคนที่ทำได้ ของคนที่ทำไม่ได้ก็อยู่มืดเหมือนเดิมมันแหละ นะ อยู่มืดเหมือนเดิมอ่ะ มืดไหมทุกวันนี้มืดไหม เห็นหนทางไปหรือยัง เห็นหนทางที่จะร่ำจะรวยหรือยัง นะ มีไหมหนทางที่จะร่ำจะรวยมี พระพุทธเจ้าตอบว่ามีบอกว่ามี แต่ เราไม่ได้แสวงหาเอง เราไปแสวงหาเงินหาทองหา อะไรต่างๆทรัพย์สิน การงาน เราแสวงหาตรงนั้น ทุกวันนี้ แต่เราลืมไปว่า บุญไม่มีบารมีไม่สร้าง ไปหาอะไรก็ไม่สำเร็จ คิดอะไรก็ไม่สำเร็จ เพราะเราไม่มีบุญ ไม่มีบารมี อินทรีย์ของเรา ทั้งหมดเนี่ย ก็ ไม่เจริญ เสื่อมถอย มีแต่โรคแต่ภัยไข้เก็บ เพราะเราไม่ได้สร้าง ถ้าเราได้สร้างความดีความงามเอาไว้ มันจะเจริญไปทั้ง รูปกายและ การเป็นอยู่ การครองชีพ เจริญไปหมดเลย ในทางโลก จำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าสามคำก็ได้สามคำเนี่ย พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสบอกเอาไว้ว่าเราตถาคตเกิดมาเนี่ยไม่เคยเสื่อมเลย เกิดมาเนี่ยเพราะเราทำ ทำสามข้อสามอย่างคือ หนึ่ง ให้ทาน สองธรรมะ การข่มใจ สามสัญญมะ การสำรวมระวัง สามข้อนี้ พระศาสดาไม่เคยตกต่ำเลยเกิดมา เกิดมาหลายภพชาตินะไม่ใช่ว่าเกิดมา ภพชาติเดียวนะ ทุกภพทุกชาติเนี่ยเรามาเกิดมาทุกภพทุกชาติเนี่ยไม่เคยตกต่ำเลยเนี่ย ท่านพูดอย่างนั้นท่านบัญญัติเอาไว้อย่างนั้น ท่านเอามาพูดทำไมเรื่องของตัวเอง พูดให้เราทำตามไง <coughs> พูดเอาไว้บัญญัติเอาไว้ให้เราทำตาม ไม่ใช่มาอวดมาอ้าง ไม่ใช่ท่านเอามาอ้างว่า ท่านเอง เฉพาะท่านเองนั่นน่ะเราอยากให้คนอื่นทำตามด้วย อืม <coughs> จะได้ ไม่ตกต่ำ จะไม่ลำบากไม่เครียดครัด ได้มาโดยง่าย ทุกสิ่งอย่าง <coughs> แม้แต่ในปัจจุบันนี้ คนมีหนี้มีสินมากๆเนี่ย ท่านก็ยังพูดเอาไว้อยู่ว่าให้ทำ มีหนี้มีสินเดี๋ยวมันจะมี มาให้ เราได้เห็น ไม่พอที่จะได้ก็ได้ไม่พอที่จะได้ใช้หนี้ก็ได้ใช้หนี้ ทำอะไรอะไรทำไม่พอได้มันก็ได้ทำไม่พอดีมันก็ดี อันนี้คือการปฏิบัติ ทางธรรมกับทางโลก ร่วมกัน มันก็ได้มาทั้งทางธรรมและทางโลกทั้งหมด แต่เดี๋ยวนี้เราทำแต่ทางโลก แต่ทางธรรมเราไม่ได้ทำ ทำเพื่ออะไรเพื่อให้มันเกิดบุญไง เกิดบารมีอินทรีย์ของตัวเองให้ขึ้นเจริญงอกงามขึ้นมา ถ้า เรามีบุญ <coughs> มีอินทรีย์มีบารมี ตัวนี้จะมาหนุน ถ้าเราไปสร้างแต่บาปบาปมันก็ ดึงเราลงนรก ลากเราไปลงนรก ทุกขติวินิบาตเป็นที่ไป ถ้าเราสร้างบุญบารมี เราก็ไปสุคติโลกสวรรค์ อย่างน้อยก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ อันนี้ <coughs> คือการปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้คือ เรา เน้น กับมหาชนผู้ที่ฟังผู้ได้ผู้ที่ได้ยิน ผู้ที่ศึกษาผู้ที่ปฏิบัติ ก็สร้างไม่ยากกรรมหนักฝ่ายดีส่งผลในปัจจุบันคืออานาปานสติทำสมาธิมากๆเข้ารู้ลมหายใจอย่างเดียว พอเราสร้าง <coughs> จะสร้างบารมีเนี่ยให้นั่งสมาธิ มันได้มาก อินทรีย์บารมีเราเกิดสูงมากสูงเร็ว ได้เร็ว ได้ในปัจจุบัน <coughs> ได้ในปัจจุบัน นะ ถึงบอกให้ทำสมาธิให้มาก กลัวมันจะตายก่อนนะมันไม่ทัน มันจะไม่เห็นผล แต่ตายแล้วถึงจะมีผล อันนี้อยากได้ผลในยังมีชีวิตอยู่รีบทำให้มากให้ยิ่ง ขึ้นไป ตอนนี้ ที่ยังมีชีวิตเนี่ยอายุยัง <coughs> ในยุคนี้อายุเพียงมนุษย์เพียงร้อยปีเท่านั้นเกินก็ไม่มาก แต่ทุกวันนี้มันไม่ถึงมันกำลังเสื่อมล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 งไปเรื่อยๆ อายุไขของมนุษย์ <coughs> มันไม่คงที่นะมันไม่ถาวรนะมันไม่เที่ยง อืมมันเป็นอนัตตาเกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่ดับไป มันเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆอายุของมนุษย์ <coughs> อันนี้รีบ ให้รีบทำเพื่อจะเห็น เพื่อให้เห็น เพื่อให้เห็นสภาวะ ถ้าปฏิบัติ มาแล้วมันจะเจอสภาวะที่ อะไรก่อน <coughs> บางคนก็ มันไม่เที่ยงมันมันไม่เหมือนกันน่ะอะไรมันดับก่อน สิ่งใดมันน้อยมันดับง่ายมันจะดับก่อนสิ่งใดมันมาก มันจะดับยาก อารมณ์ใดมากอ่ะ สิ่งสิ่งใดสิ่งใดเนี่ยหมายถึงอารมณ์ของเรา อารมณ์ใดมันมากกว่า อันนั้นมันจะดับยาก อารมณ์ตนี ขี้เหนียว เนี่ยพวกตนีพวกขี้เหนียวเนี่ย ไม่ปล่อยไม่วางไม่ละไม่ให้ทาน ให้ก็ไปให้แบบ ไม่รู้เรื่อง ทานไม่เป็น บุญนั้นก็ได้น้อย <coughs> พวกนี้ ส่วนมากจะไปทุกขติวินิบาตนรก พวกตนีมากๆ <coughs> อันนี้แหละ ที่เราอยากจะบอก คือละความตนีออกไป การให้ทาน แล้วก็ <coughs> นั่งสมาธิแล้วก็ได้ละตัณหา ละราคะตัณหา ออกไป ละโทสะโมหะออกไป ถ้าเราไม่ทำเราละไม่ได้ เราต้องทำสมาธิให้มากให้ยิ่งมันจะละออกไปเรื่อยๆละออกไปเรื่อยๆเห็นสภาวะออกไปถ้ามันละออกไปแล้วสภาวะสภาวะใดที่เกิด สภาวะว่างๆละตัณหาได้ก็ความอยากเรา ไม่มี มันละไปแล้วเห็นก็เฉยๆกินไหมกินเอาไหมเอาแต่ไม่ได้ไปยึด <coughs> เนี่ย เราละทิ้งไปแล้ว ละความโกรธได้ มันจะว่างจากโกรธ ไม่มีความโกรธไปให้ใครใครมาด่าก็ไม่มีจะโกรธเพราะมันไม่มีความโกรธมันดับไปแล้ว นี่คือสภาวะ อันแท้จริง ของพระพุทธเจ้า จะได้ตรงนี้ ละโมหะความหลง จากไม่หลงทางไปอีกเลย ไม่หลงเลยว่าจะไปทำนู่นทำนี่ไปอยากนั่นอยากนี่เห็นเขาด่าเขาว่าจะไม่หลงเลยจะไปโกรธไม่มี ความโลภความหลงพวกนี้มันดับไปหมดเลย ความพอใจความไม่พอใจเนี่ยมันจะไม่มีในบุคคลนั้น มันจะดับไป แล้วมันจะเบา มันจะสุขสบาย ไม่สะเยอสะยานอยาก ไม่กระสันอยากอะไร แต่พวกนี้มันลึกมากนะกว่ามันจะได้ มันค่อยๆเป็นค่อยไปแต่เราทำมากอยู่ แต่มันมันหนักมากแล้วมันออกยากนะแต่ทำให้มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นมันจะออกไปง่ายๆถ้าเราทำไม่ถึงมันก็ไม่หลุด ไม่ไปไม่หายไม่ดับ อารมณ์ของเรา ทุกอารมณ์มันจะดับ นะ เราอยู่มีชีวิตอยู่ไหมก็มีอยู่เดิน ไปเดินมาหาอยู่หากินทำการทำงานอยู่นี่แหละ <coughs> แต่สภาวะนั้น จักไม่มี สภาวะเดิมๆความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะ พวกนี้ มันจักไม่มี นี่คือสภาวะ ใหม่ มีขึ้นมาให้เจอให้เห็น สภาวะเดิมเนี่ย มันมีอยู่แล้ว ตามโลกโลกอะ โลกเขามีอะไรก็มีเหมือนกันหมดเลย สภาวะเดิมๆสภาวะ ความอยาก ความโกรธความโลภความหลงพวกนี้มีหมดเลย นี่คือสภาวะนั้นมีอยู่ในอารมณ์ของพวกเรา ถ้าดับ พวกนี้ทิ้งมันไม่มีอารมณ์ที่จะมาเกิดขึ้น อารมณ์โกรธมันก็ไม่มีอารมณ์พอใจไม่พอใจมันก็ไม่มี แต่ถ้าอารมณ์เมตตามันจะมี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพวกนี้จะเกิดขึ้นมาแทน จะมีมาแทนเกิดขึ้นมาแล้วมันดับไหมดับ เพราะมันเกิด อารมณ์นี้ขึ้นมาอารมณ์นี้ก็จะดับไปในที่สุดแต่ นาน ปฏิบัติได้ขั้นสูงสุดมันถึงจะดับ วันนี้ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง นะ เสพคบธรรมะให้ตรง เสพคบธรรมะอะไรถึงจะตรง ของพระพุทธเจ้า ธรรมวินัยหรือพุทธวจนะเท่านั้นถึงจะใช่ถึงจะสิ้นได้ กรรม นะ อนุโมทนา กับทุกคน